ลือลั่นสนั่นเมืองไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆงวดที่ผ่านมาเข้า73ข้างล่างตรงๆสำหรับแนวทางชุดใหม่งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 01 04 09 54 94 56 ก็นำมาให้ดูเผื่อท่านไหนอยากจะลองตามดูอีกสักงวด สำหรับ2ตัวล่างเน้นๆก็ทำผลงานได้ดีเข้ามาหลายงวดติดๆต่อไปเรามาดูล่างเน้นๆงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 กัน 41 43 48 ให้ระวังเบิ้ล33ต่อไปเรามาดูของแอดกูยซอกราวที่ทำผลงานได้ดีไม่แพ้ใครงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 64 เข้า 3 ตัวตรงๆ ส่วนงวดวันที่ 1 มีนาเข้า 3 ตัวโต๊ด งวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2564 3 ตัวมี 946 646 016 239 386 433 291 767 496 และ 004 2 ตัว 64 46 16 39 86 33 91 67 96สำหรับใบซื้อหวยยังโยมงวดวันที่ 1 มีนาเข้า 3 ตัวบนและ 2 ตัวบน งวดวันที่ 16 มีนา 3 ตัว 658 589 2 ตัวมี 58 89 95 ธ.อัคราก็ทำผลงานไปได้ดีอีกงวดเข้า 2 ตัวบนและ 2 ตัวล่าง ส่วนงวดวันที่ 16 มีนาให้วิ่ง 9 บนและล่าง รอง 2 และ 5 2 ตัวมี 90 93 94 97 98 2 ตัวบนล่าง 20 23 24 27 28 50 53 54 57 58 กัน 99 22 55 3 ตัวรวยรวย 090 0 093 094 097 098 แอดมุกดางวดที่แล้วเข้า2ตัวโต๊ดงวดวันที่ 16 มีนาฟัน 9 2 ตัวบน 91 92 96 97 แอดดุยพรันงวดวันที่ 16 มีนา 2 ตัว 14 17 34 44 47 94 3 ตัว 134 และ 094 ตัวเลขมีเข้ามีหลุดควรดูอย่างมีวิจารณญาณ ขอบคุณสำหรับการรับชม